เลย เบิ่งหยังอยู่ไส ตลาดแม่มันเห็นบ่ได้บ่ ยอดแห้งบ่ ยอดแห้งบ่ แห้งช่ำขาดของนภาบ่ โอ้ย ก็เอ้ยก็ ก็เอ้ยก็ พ่อ ตลาดเจ้าจันพ่อครับ ตกตุ่ม
สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มาลงท่งลงท่าหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายก็สิมางัดทางงัดเฮือนหลานเขยเด้อจ้าเด้อนี่ ไป สิไปเบิ่งหน่อไม้เบิ่งสิมีบ่จ้า
สวัสดีครับ
เออ ไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ นี่ มาสวนหลานเขย มานาหลานเขย นี่หลานเขยจ้า มาจากกรุงเทพฯ พู้นก็หลานสาว ก็อาลา อาลา สวัสดีครับ ครับ มาสับหน่อไม้เลย เก่ง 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 ไป มาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มีบ่ <laughs> มาจากกรุงเทพฯเนาะจ้าเนาะ โอ้ ไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไปสับ สับ เฒ่าสับ เฮ้ย เอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศ เปิด
บรรยากาศ
ดีเนาะ โอ้ย
บรรยากาศดีจัง
เออ นาปู นาปูเขาว่า
ไผ นาไผ
เออ โอ้ เฒ่า พี่น้อง เอ้า เฒ่า อุ้ย
เอาหน่อซ้ำนี่แหละเนาะ
เออ เอาจะหน่อซ้ำ
นี่ดิ เขาบ่ล่ะ
เออ ก็หน่อใหญ่ๆ เอาหน่อใหญ่ๆ มันเด้อจ้าเด้อ อุ้ย พี่น้อง ของเพิ่น
ของยังล่ะลูก เจ็บบ่
บ่เจ็บ บ่เจ็บ เก่ง เก่ง อู้ ขัวหลาน <laughs> เออ เอา เอามา มาเอาตัวใหญ่ๆ อุ้ย พี่น้อง เอาแต่ตัวใหญ่ๆ มันเด้อจ้าเด้อ นาปู
โอ้ คนหูอยู่ตัว
ไปหาเลาะเบิ่งมีบ่ทางพุ้น
โอ้ย จะมาแทงยากแท้พี่น้อง
บอกว่า ยาก บอกว่าเอาเสียมมา เสียมมานำ
เสียมก็ยากคือกัน
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดอันนี้ให้ยายแหน่เด้อจ้า งัดทางงัด อาลามางัดทางงัด เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เร็วๆ เร็วๆ เร็ว ป๊าด โอ้ย หน่อมัน
แทงยากซอด
เอา เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เฒ่า เร็วๆ หลายๆ โอ้ย ต้นนี้จงไว้มันใหญ่ก่อนนะจ้า เนาะ จะค่อยมาเอาเนาะจ้า เนาะ มาใกล้เด้อจ้าเด้อ โอ้ เอานี่ เสานี่ดิ นั่นดิ นี่ เอาตัวนี้ พี่น้อง เอ้ย นี่พี่น้อง อ๋อ ปื๊ด พี่น้อง โอ้ย ใหญ่ๆ งามๆ เลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เออ เอาตัวใหญ่ๆ สูงๆ เลยเฒ่า ป๊าด มา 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 พี่น้องมา
หม่องแทงอยู่
เออ เข้าไปบ่ได้นะ เอา เอา ใกล้ๆ เด้อจ้าเด้อ เอา ปื๊ด เอา ปื๊ด ก็พุ้นเด้มีบ่
นอนนี่พี่น้อง
เออ พี่น้องเห็นบ่
เดียวอิ่ม
ไป
อิ่มหมดบ้าน
อิ่มหมดบ้าน <laughs> โดนจ่าเนาะ ปื๊ด
มันอยู่ข้างใน
อยู่ในหลาย ไปเอาตัวสูงๆ เลย เอา เอา
มันแทงได้บ่
แทงได้บ่
สองหน่อเลย
เอา มางัดช่างงัดเลย โอ้ย หลายๆ พี่น้องเอ้ย เออ พี่น้องเบิ่งไกลๆ เด้อจ้าเด้อ เออ
เบิ่งไกลๆ เห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย เขาเอิ้นหน่อไม้หยังตัวนี้ หน่อไม้กินซุ่งนะ
เออ หมด
ฮะ
กินซุ่งบ่
แม่นบ่
แม่น
เออ หน่อไม้ชิซุ่ง <laughs> ยายก็ว่าผิดว่าถืกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ปื๊ด พี่น้อง ตัวเฒ่านี่ เนาะ ไอ้ อุ้ย งัดทั้งงัด กินออกแล้วเด้อตาทอง เห็นหน่อไม้หลาย เออ เอา อ๋อ เออ พี่น้อง ไป นี่อันหนึ่ง เอาเลย เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาถือว่ะ
นี่พี่น้องเห็นบ่ ปื๊ด นี่ ไปกอใหม่เนาะพี่น้อง เปิด ตัวนี้เอาไว้ก่อน เออ ไป เอาไปไว้ก่อน <laughs> พี่น้อง กอนี่ก็หลาย นี่เจ้าเอานี่ เออ เออ อุ้ย
หน่อไม้กำลังออกหลายพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย กำลังหลายเลย เอาไปเฮ็ดห่อส้ม ไปเฮ็ดส้ม เฮ็ดห่อส้มพุ่นละ ไป
พาวๆ แน่เด้อพี่น้อง
เออ พาวๆ เฒ่าพาว <laughs> โอ้ เห็นบ่ มีหลายบ่เฒ่า โอ้ โอ้ย พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้าเด้อ อ๋อ เห็นบ่ ปื๊ด กำลังออกแซวเลย พี่น้อง หลายกอเพิ่น โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเอาในยายเด้อพี่น้อง มาเอานาหลานเขย นาดอง มาอยู่พี้เด้อจ้า บ้านสนมพี้เด้อจ้าเด้อ เข้าโคกเข้าป่ามาพี้
ขาวจั๊วะเลย
ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลย ยาวๆเนาะจ้าเนาะ ปาด ปาดมาเลยเฒ่า อุ้ย หน่อหลายอยู่ เอาแต่หน่อสั้นๆ อุ้ย เอาแต่หน่อยาวๆ <laughs> เว้าผิดเว้าถืกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ อ๋อ เออ อ๋อ หักติล่ะ โอ้ย ยายไปนำบ่ได้ <laughs> โอ้ มาบัดนี้ หมดครบ เออ เอาให้หลานเขย <laughs> ไป เนี่ยปลาเขาขึ้น ไผเจ้า ปาด เอา พี่น้อง อุ้ย หลายหลายพี่น้อง นี่ นี่เฒ่า สองสามหน่อ นี่ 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 เฮียงกันนี่ เอา เอา
เฮียงกันอยู่ดอก
เอา
หลายอยู่
ปื๊ด พี่น้อง เห็นบ่ เอาเบิ่งไกลๆเด้อจ้า โอ้ย <laughs> นี่ เห็นบ่ โอ้ย ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ
อุ้ย นี่ กระเป๋าก็หลุด
เอา เอานี่ เอา เอา เอาไปไว้ในกระต่านี่เด้อ
โอ้ย ใส่รถก็มีเด้อ
เออ จะค่อย เอานี่ เอา เอานี่ นี่ เอา ปื๊ด พี่น้อง ปื๊ด นี่ เอา เอาให้หมด
เอาตัวน้อยๆ ดีกว่า
โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ปื๊ด เอาแต่ตัวนี้ก็พอแล้ว โอ้ย ออกหลายอีหลีเนาะ เอ้ย เอาไปฝากน้องสาวนะจ๊ะเนาะ มาเด้อแฟนคลับ คนใดสิเอา มาเอาก็มาเอาเด้อจ้าเด้อ ปื๊ด เออ ยายก็มีรถมากับหลานเขยเนาะจ้ะเนาะ คันบ่มีรถก็บ่ได้มา เออ ใกล้ <laughs> โอ้ โอ้ เอานี่เฒ่า เอาวาง เอา
วาง เดี๋ยวพอละ
ปื๊ด ปื๊ดเลยนี่
พอละ พอละ
เอาพอแล้วนะ ไป เอาไว้ยาวๆก่อนเนาะจ้าเนาะ ไป เอามาจับไว้ติล่ะ ไป นี่ ไป ไป เอาไป เดี๋ยวจะนอนสั่นๆ จะค่อยมาใหม่เนาะจ้าเนาะ
สั่นแห้งแล้ว
เออ ไป
หันหน้ามาเนี่ย มานี่ กล้องถ่ายรูป หนึ่ง สอง สาม
<laughs> ไปบัดนี้
อย่างนี้ อะไรอย่างนี้
เอาไปเบิ่งในรถก่อน ไป เออ เอาไปจมในรถเนาะ นี่ นี่ ไป ถือทีละ ถือกัน เออ เอา เออ ไป เอาไป หลายๆ อยู่เนาะจ้าเนาะ ปื๊ดๆ
มันมาอยู่ซื่อ
ไปหลายไปเฮือนเฮาบัดนี้ เออ นี่ นี่ ตัวนี้บ่ออกเนาะ นี่ นี่เด้ ตัวนี้เพิ่นตัดถิ่มตินี่ นี่ว่ะ โอ้ ก้อนหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ออกบ่ทันออกหลาย ไป เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย หม่องลาว ของกินของอยากหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เมื่อแก้วมังกรนำ เออ บักนาวก็มี เออ นี่นะบักนาวแป้น เก็บถั่วนี่ นี่เก็บไปให้ยายว่ะ น้ำหลายหลายๆ เอ้า พี่น้องเห็นบ่ บักนาวแป้นเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่มันสุกมันหล่น เนาะ เบิ่ง เอาเบิ่ง ยายสิเอาไปเบิ่ง อันนี้เบิ่ง ปืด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 ไป โอ้ย เบิ่งติล่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามๆ เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้าเด้อ ฮ้อนั่นนี่ เบิ่งติล่ะ ขนาด อันนี้ได พี่น้อง ที่ลาว น่าอยู่เนาะ นี่พี่น้อง เอา เห็นบ่พี่น้อง ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ เออ บัดนี้ เห็นบ่ ยายก็สิจบคลิป มาสับหน่อไม้นาหลานเขยไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่ ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไป ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน มาเอาในยายเด้อจ้า
ปิด
สวัสดีจ้า อีกจ้า ไป